สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ภูมิใจเสนอ มวยไทยหนึ่งท่าหนึ่งนาที
ศอกตัด คือการตีศอกโดยให้วิถีของศอกเคลื่อนตัดผ่านหน้าขนานไปกับพื้น แบ่งออกเป็นสองลักษณะคือ ศอกตัดด้วยศอกที่อยู่ด้านหน้า และศอกตัดด้วยศอกที่อยู่ด้านหลัง การตัดศอกด้วยศอกหน้าจะอาศัยการส่งแรงจากขาหลังมาหน้า เหยียดขาหลังตึง บิดหมุนลำตัว ไหล่ เหวี่ยงศอก ดึงไหล่อีกข้างไปข้างหลัง ท้องและแขนอีกข้างบิดตามเข็มนาฬิกา น้ำหนักตัวทิ้งมาที่ศอกหน้าและเท้าหน้า
ติดตามชมมวยไทยหนึ่งท่าหนึ่งนาที ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์